สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ด Evo ไดลิท นะครับผม ที่จริงเนี่ยผมก็เอาไปเล่นใน stream แล้วล่ะ เพียงแต่ว่านะครับผมอยากจะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เผื่อบางคนไม่ชอบดูคลิปยาวๆจาก stream นะ ไปเราไปดูความสามารถของน้องกันนะครับ ความสามารถที่หนึ่งนะครับ เมื่อเมื่อตก landmark ของฉันนะครับ เมื่อเราเนี่ยตก landmark ตัวเองนะ ก็จะมีโอกาสนะครับ หกสิบเก้าเปอร์นะครับ ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มหรือการเชิดนั่นเองนะครับ ถ้าใครอัพเต็ม สามสิบ นะครับ มันก็จะได้ buff แล้วเนี่ยความสามารถเชิดเนี่ยมันก็จะเชิด เจ็ดสิบเปอร์นะ แต่ผมเนี่ยยังอัพไม่เต็มนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบเปอร์นะครับ เพิ่มค่ามันทางคูณสี่นะ และนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตก landmark ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์นะครับ กักขังฟองสบู่ ความสามารถแรกนี่ก็ เชิดนะครับ ค่ามันทางคูณสี่ แล้วก็กักขังฟองสบู่นะ มาต่อที่ความสามารถที่สองนะครับ เมื่อก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์นะครับ ชาร์จพลังงานนะครับ เมื่อชาร์จพลังงาน ครบสามครั้งนะ ก็จะติดตั้งสวนองุ่นนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทอยผ่านพื้นที่ของเราก็จะมีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบเปอร์นะครับ ดักจับฝ่ายตรงข้ามนะ อีกหนึ่งความสามารถนะครับ เมื่อก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์นะครับ ปลูกเมล็ดพันธุ์นะครับ ในพื้นที่ว่างแบบสุ่มนะ เมล็ดพันธุ์เนี่ยความสามารถก็คล้ายๆกับ เมล็ดพันธุ์ของ Dark Dion นะครับถ้านะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามไปซื้อต่อไม่ได้นะครับ ใน turn ถัดไปมันก็จะอัปเกรดเป็น landmark ให้เราทันทีนะครับ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกไทเทเนียมตัด เจ็ดสิบห้า Monster บัตนะครับ ตกเมืองแล้วได้เงินคืน Dancing Paintball นะครับ ออฟเงินกู้ สามสิบเปอร์นะ และก็โดนพิทักษ์ Victory นะครับ ออกเกาะ แปดสิบ นะ ไป เราเอาไปเล่นกันนะครับ ดูซิว่ามันจะแจ่มไหมนะครับสำหรับการ์ด Evo ไดลิท นะ ใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีหรือคนกลางที่ไว้ใจได้ ทางร้าน เอ็น วาย ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ สนใจก็กดลิงก์ติดต่อร้านที่ใต้คลิปได้เลยนะ เจอกับ Evo ไดลิท เหมือนกันนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
ได้เล่นก่อนนะครับได้เล่นก่อน
ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลย ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
ไปดูเขาก่อนนะว่าเขาเอากันวิกมาไหม ว้าว เขาไม่ได้เอากันวิกมา แต่เขาเอา ไพ่ทาโร่มีน่ารักมา เราต้องจบ one turn ให้ได้ครับ
สอง
เพื่อจะ <laughs> จะไม่ให้เขาใช้กันวิกจากไพ่ทาโร่เนาะ เราก็สร้างนะครับ สร้าง สร้างสามหลังนะครับ ตรงเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อนะครับ เพื่อจะให้ แปนเลดมอนเราวิ่งนะครับ สังเกตดูแปนเลดมอนจะวิ่งนะ แต่ว่า อ่าแต่ว่า <laughs> แต่ว่าไม่มีอะไรเออเราสร้างแลนด์มาร์คไปก่อน
การได้มา
คือเก้าสิบเปอร์มันไม่สุ่มนะเมื่อกี้อ่ะ สุ่มสร้างเมล็ดพันธุ์แล้วไปยาวๆลูก
สิบสอง
ยาวๆยาวๆขึ้นย้ายไปแถว เนี่ยทอยครั้งแรกนะครับ ทอยครั้งแรกครั้งที่สองอ้าวครั้งที่สองไม่วิ่งว่ะ เออครั้งที่สองไม่วิ่งนะครับครั้งที่สองไม่วิ่ง เอาไงเลดมอนวิ่งไหมเนี่ย วิ่งไหมเนี่ยเออนั่นเราก็ ก่อสร้างนะครับโอ้นี่ผมทอย turn เดียวนะครับ turn เดียวเนี่ยได้กี่เมืองวะเนี่ยโอ้เยอะนะครับได้เมืองอย่างเยอะเลยเนี่ย จะจบได้ไหมเนี่ยอ้าวใกล้แล้วถ้าสุ่มสุ่มตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยก็จะจบอ่า ลายนะครับจบลายยังนะครับยังยังเลดมอนยังออกอยู่นะสุ่มสร้างเมล็ดเมล็ดพันธุ์อยู่อ่าสุ่มสร้างต่อไปลูกสุ่มสร้างต่อไป ยังไงยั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 งสุ่มสร้างต่อไป ยังนะครับยังสุ่มยังสุ่มอยู่เอ้ยตรงนี้ดิตรงนั้นดิตรงตรงที่เราต้องการเนี่ยยังนะครับยังสุ่มอยู่นะครับโอ้โห turn แรกนะครับ turn แรก เรียบร้อยนะครับโอ้โห กี่เมืองวะเนี่ย ล้น map เลยครับพื้นที่เราล้น map เลย มาลองด่านเมิร์ดแลนด์มั่งนะครับ เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อีโวบีฮยองรันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ดแลนด์สร้างเมืองใหญ่
เล่นคนที่สองนะยังไงเนี่ย ว้าว อีโวบีฮยองรันมาในสายดักนะครับแต่ว่าไม่เอากันวิกมานะ แม่
สอง
เอาแล้ว บี้นะครับพี่บี้
สอง
พี่บี้จะจบบันเทิงได้ไหมเนี่ยเหาะไปแล้วนะครับเหาะไปแล้วโอ้โหสร้างโขมกันนะครับสร้างโขมกัน เราน่าจะเน้นวิกนะฮะ คือการ์ดเนี่ยมันเล่นมันเอเนี่ยมันเล่นได้นะครับมันเล่นได้ทั้งล้มทั้งวิกเลยนะครับมันเล่นได้ทั้งล้มทั้งวิกเลย ถ้าเห็นท่าไม่ดีแล้วก็ วิกนะครับ ถ้าจะล้มก็ล้มได้นะครับล้มได้ มา
สี่
ไปแถวนะครับไปแถวเราไปไหนดีไปนี่แหละ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ปั๊บ วิ่งไหมเลดมอนเลดมอนวิ่งนะครับเลดมอนวิ่ง เราก็ ก่อสร้างตรงเมล็ดนะครับตรงเมล็ด
ตาฉันแล้ว
อ้าวโธ่ไม่มีอะไรออกนะไม่มีอะไรออก ยังวะ <laughs> ยังดี double นะชาร์จไปกี่ครั้งนะเนี่ย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ชาร์จไปหนึ่งครั้งนะ โอ้สร้างไม่ดูชาร์จเลยครับไปละอืมยังไงเนี่ย ทำไงจะจบ one turn ได้เนี่ยเอ้ยสร้างเข้าไปนะครับสร้างเข้าไปตอนเนี้ยชาร์จเต็มแล้วก็ดักแล้วนะ เออ สุ่มไปลูกสุ่มไปจนกว่าจะจบอ่ะ เอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ยังไงเอ้ยเมล็ดออกนะเมล็ดออก เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ <laughs> ยังไงเออสวยสวยสวย สูงไปยาวไปลูกยาวไปโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาได้ไหมเนี่ย หาได้นะครับหาได้สุ่มจนหมดแม็กแล้วแหละ อ้าวอ้าววิ่งอยู่ตกใจหมดโถ่เอ้ย เอ้ยยังไง ยังไงก่อสร้างมาแล้วนะก่อสร้างมาแล้ว อืมตรงนี้ลูกตรงนี้เนี่ยตรงนี้หรือเป็นตรงนี้ก็ได้เนี่ยสองที่นะสองที่ยังไง พลึบยังนะครับยังนะยังนะ เรียบร้อยนะครับเป็น triple victory โอ้โห สุดๆเลยนะครับ มาลองด่าน arena บ้างนะครับเจอกับยุนลังนะครับยุนลัง ได้เล่นคนที่สองนะยุนลังนะครับใส่ หมัดเนเทศมานะรองเท้าโล่แผ่นยานนะครับแล้วก็หมวกไทเทเนียมนะครับไม่มีการวิกเอาวะไม่มีการวิกนะครับเราก็มีโอกาสจบได้อยู่นะ ยังไงยุนลัง ยุนลังว่าไงจ้าไปแล้วนะครับยุนลัง อ้าวแปนไม่โดดนะครับแปนไม่โดดแปนยานไม่โดดนะ ร้อยห้าทีนึงว่าไงวะ อืมไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรไปลูก สวยงามสวยงามเบอร์สิบสองได้นะครับวิ่งย้ายไปแถวก่อสร้าง วิ่งเลดมอนพลึบวิ่งไปแล้วนะครับวิ่งไปแล้ว เราก็สร้างตรงเมล็ดนะครับ step เราสร้างตรงเมล็ดฟับนะครับแล้วก็สร้างตรงเมล็ดนะ ฟับนะครับอ่าสร้างตรงเมล็ดนะครับสร้างตรงเมล็ด สร้างตรงเมล็ดนะครับสร้างตรงเมล็ดฟับโอ้โหไหลว่ะไหลว่ะ <laughs> ไหลว่ะเออไหลครับเอาแล้วตรงท่านะครับท่าสุ่มตรงเนี้ยหรือตรงนี้เราจะจบวิกทันทีนะครับจบ triple ทันที ยังไงอืมไม่มีอะไรนะครับ เบิ้ลสองได้ไหมเบิ้ลสิบสองได้ไหมไม่ใช่เบิ้ลสองดิ หรือไม่ก็เบิ้ลสองก็ได้นะ อ้าววืด โถ่เอ้ยเบิ้ลสิบสองไม่ได้งั้นจบแล้วไอ้ ไม่ชาร์จด้วยนะ แย่แล้วแย่แล้ว อืม ยังไงแล้วเนี่ย แผ่นยานติดนะครับแผ่นยานติด โธ่จบ one turn ไม่ได้อ่ะ เสียไตอ่ะเดดมอนไม่วิ่งอ่ะ อ้าวคูณสี่ติดนะครับมาตกเมืองเรานะครับ <laughs> เขาจะมาตัดเมืองยังไง เอ้ย สร้างแลนด์มาร์คปึ๊บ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 เลยนะไปเราสิบหรือแปดจบแล้วเนี่ย เออเตะไปทีนะครับจากเลดมอนนะครับจากเลดมอนไปแถวใช่ไหม เสียดายนะไม่จบ one turn นะครับไม่จบ one turn มา เรามาปิดท้ายกันที่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
ด่านผลไม้นะครับมาขอถอยก่อนได้ไหม
เย้
ถอยก่อนนะครับขอถอยก่อน
ได้เล่นเป็นคนแรกถอยไปก่อนเลย
ใส่กันวิกมาเปล่าโอ้มี buff ด้วยนะฝ่ายตรงข้ามมี buff ด้วยนะผมไม่มี buff นะผมยังอัพไม่เต็มนะ ยังไงวะอ้าวเขาน่าจะใช้กันวิกในไพ่ทาโร่นะ ไปเรา เราต้องจบ one turn นี้ได้เพื่อ <laughs> จะไม่ให้เขาได้ใช้ไพ่ทาโร่นะ วิ่งไปแล้วนะครับวิ่งไปแล้ว step ของเราก็คือ สร้างนะครับสร้างสร้างสามหลังบน พื้นที่เมล็ดพันธุ์นะครับพื้นที่เมล็ดพันธุ์ฟ้าบนะครับอ้าวสี่เมืองแล้วใช่ไหม ห้าเมืองนะครับห้าเมือง หกเมืองนะครับหกเมือง
ตาฉันแล้ว
เจ็ดเมืองอ่าเจ็ดเมืองนะครับเสียดาย <laughs> เลดมอนไม่วิ่ง เออเบิ้ลสองไปก่อนนะครับ
สอง
ยังไง วิ่งไหมเนี่ยวิ่งไปแล้วนะครับกี่เมืองแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นสิบแล้วมั้ง ถึงยังเนี่ยถึงสิบเมืองเนี่ยก่อสร้างนะตรงเมล็ดนะครับ อ่าก่อเข้าไป ก่อเข้าไป
ตาฉันแล้ว
โอ้ย เสียดายวะ <laughs> ยังไงวะ อ้ายวืด ยังไงวะเนี่ย ปึ๊กเข้าไปดึง อ้าวไม่จบนะครับโอ้ไม่จบ one turn แย่แล้ว ทำลายทำลาย พวกล่อทำลายเลยนะทำลายวะเนี่ยเอาไม่ทำลายนะครับเรามีการทาสีเว้ยไม่เอากันวิกเหรอเพื่อนโอ้เพื่อนต้องเอากันวิกนะเนี่ย อ่า เสียดายนะไม่ one turn อืม อ้าวหมดแล้วนะครับเขาหมดแล้ว ต้องถอยแล้วมามาให้เราดักซะดีๆดักลูกดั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 กทีนึงโอ้โห จะจะทุบเมืองเราไม่ได้นะทุบเมืองเราไม่ได้ อ่า เราทำไงจะถอยหกได้วะเนี่ย ถอยหกได้ไหมเนี่ย หกได้ไหมหกได้ไหมหกได้ไหม ถอยหกได้นะครับจบบิ๊กแล้วเราเออยกเว้นด้วยนะครับคูณสี่ก็ติดด้วยนะ
ยึดเมืองได้แล้ว
นะเป็นไงมั่ง
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อีโวไดลิสนะ ใครที่ไม่ทำเนี่ย <laughs> เสียใจนะเออโหดเอาเรื่องเลยนะครับถ้ามีอ่าเลดมอนนะครับเลดมอนมา support ให้น้องเนาะโอ้โหบอกเลยนะครับสร้างกระจายนะครับสร้างกระจายอ่ะใครที่ทำนะครับใครที่ทำก็ขอให้โชคดีนะครับส่วนใครที่อ่าไม่ทำก็เก็บเพชรนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย